สวัสดีค่ะ ไผ่ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็คือไผ่ตัวนี้แหละค่ะ ไผ่ซางหม่น มีผู้คนถามเกี่ยวกับต้นพันธุ์เข้ามากับทางสวนเยอะมากนะคะสำหรับไผ่ซางหม่นในช่วงนี้ เพราะว่าในหลายพื้นที่ก็ยังคงมีพายุฝนตกลงมาอยู่บ้างนะคะ ดินที่ชุ่มทำให้การปลูกต้นไม้นะคะ ติดต้นแล้วก็เจริญเติบโตได้เร็ว สำหรับไผ่ซางหม่นถือว่าเป็นไผ่ที่ปลูกง่ายแล้วก็โตเร็วนะคะ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่หลายท่านสนใจแล้วก็นำไปปลูกเยอะเลยค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางสวนก็มีจัดส่ง อยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ ให้กับคุณพี่ ที่นำไปปลูกนะคะเป็นบ้านสวน ชุดนี้ก็อีกเช่นกันค่ะ เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะสำหรับไผ่ซางหม่น ท่านใดสนใจต้นพันธุ์ปลูกนะคะ ทักมาพูดคุยได้ หรือว่าสนใจไผ่สายพันธุ์อื่นๆของทางสวนนะคะ ก็สามารถทักมาพูดคุยหรือว่าสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลได้อีกเช่นกันค่ะ ทักมาได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์ที่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0910515839 ติดตามคลิปวิดีโอของทางสวนได้นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ